สบาไปดีทุกคนคลิปนี้ก็คือพาออกนอกบรรยากาศจากสวนเฮานั่นเองเนาะก็คือการเห็ดเวียกอยู่นอกสวนการเป็นเซาส่วนกับโปกแม่เรื่องง่ายและกับพวกแม่เรื่องยากเนาะทุกคนคือเฮาก็ต้องมีความดุมันและกับวนยัยตอนนี้ก็ฮอดงามและดูใบไม้รุนแล้วเฮาก็ต้องได้มากวดเอาใบไม้ไปใส่สวน ใบไม้ที่พวกเขามากวดเอามานี้นั่นก็คือใบสัมสานั่นเองใบสัมสาเป็นใบไม้ที่น้อยน้อยเนาะแต่ว่าสารอาหารเนี่ยลายแหง เป็นใบไม้ที่มีสารอาหารลายก่อนใบไม้ใหญ่สนิทอื่นอีกเนาะเอน,นี้พวกเขากับมากันอยู่3ามคนมีลา่ามีแม่แล้วก็มีแม่ดองเมน,นี้พวกเขามากวดเอาอยู่แถวแถวมอสอรหรือว่าวิทยายลัยแห่งซาร์ลาวนั่นเองทุกคนเนาะมาเมน,นี้กะบ,บรรยากาศดีด,ดีก็คือโซกเข่าข้างเนาะทุกคนคือบรรยากาศดีแหงโบมีแดดเนาะโบคอยจะแดดแบบบรรยากาศโฮมทุกคนแล้วก็ จยากว่ามีลมอีกนะบรรยากาศดี เมื่อนี้นะโซ่เข่าข้างขนาดเลยที่เห็นอยู่นี่เนาะก็เป็นจุดแลกที่ว่าเขามากวดเอาใบสมสาซึ่งว่าจะมีอยู่หลายจุดหลายบอลเหงที่ว่าเขาไปลอกกวดเอาใบสมสาก็จะอยู่แถวบริเวณอมอมวิทยายลายัยแหงซาดแล้วนั่นแหละแต่อันนี้ก็เป็นจุดแรกทุกคนเบิ่งล้มล้มลมแหงเอาเทเอาว่าแบบปิวเอาใไบไม้เขาไปหมดเลยเนะาะทำอิจตั้งใจว่าสิกวดกองตุ้มตุมไว้ให้มันได้เล่าแล้ว,ลลวคนมาใส่เป๋า แต่เบิงสถานการณ์แล้วน่าจะโบไหวเนาะก็คือลมแหงมันปิวเอาใบไม้เขาไป้ายหลายเนาะก็เลยว่าอ่ะให้เมลาเป็นคนกวดและกลากับเม่ดงก็พากันตักใส่เป๋าเมิงจากสภาพฟอยกับโบนาจะรอดเนาะฟอยนะบ้างบางฟอยการเผาวนะทุกคนเนาะกวดกันจนว่าเกือบบบไปก็เลยพากันใส่ตีนะนะนะเตะเตะเคลีย ตุ้มเข่าอันกระลงขี้เงื่อแล้วก็เอาเซเป่าทุกคนกวดนาะโบ้อโอโฮอตเพเขาไหรโฟยฮนาเนาะเอามาสามการคนละการกวดไปกวนมาเพไปแล้วสองการเนาะเหลือการเดียวทุกคนเลยโอยแบบว่าบางอีหลี กันเอาตีนเคียเคียเตะตะหูสึกว่าจะไวกนฟอยกวดอีกเนาะกวดไปน้ำแล้วกันล้มกันไปน้ำเนาะเลือเกือบว่าเตะไปเตะมานี่เกือบสิบประคศ์บ่เนาะลาแหงๆก็ซื้อเกือบไม่่าสัน้นไม่ดองเหมือนกับว่าโอ้ยอันเกือบพ่อยก็คือกันเหมือนว่า อันเอนซื้อให้ไหมนะซื้อคนละกิ่งอีกว่าสคล้ายเต่มเป็นสีเดียวกันแล้วก็พากันหัวขวัญกันทุกคนหลังจากไซตีนเต้เต้เอาหมดแล้วเนาะมันเหลือบางๆแล้วล่ะก็หรือไซฟอยกวดก็ค่อยๆกวดเนาะเพราะว่าอยู่พื้นเนาะมันมีขี้ดินแนมโบอยากได้ขี้ดินไปหลายเพราะว่ามันนักพอเข้ามากันมีเต้ผูหยิงเนาะก็เลยว่าโบอยากได้ขี้ดินไปหลายแต่ละเรือนะกวดแห้งเนาะมันได้ขี้ดินไปนาโยกันหนักนักทุกคนนักขี้ดินได้โมเมนต์นักใบไม้เนาะนักขี้ดินอันนี้ก็ กวดบางๆเอาเนาะชีวิตสาวสวนก็นจะประมาณนี้ผู้ใดเป็นคือกันแนยมาแซประสบการณ์ให้ลาฟังในเด้อเนานะหอดยามไปเอาใบไ,ไม้กระพากันไปกวดเอาใบไม้ทอดยามไปเอาเฟืองกระพากันไปเอาเฟืองทอดยามไปเอาขุยมะพร้าวมาปกอ่นต้นไม้อยู่สวนกระพากันไปเอาขุยมะพร้าวทอดยามไปเอาฟุ้น,นเนาะฟุ้นคอกฟุ้นขี้ขงวขี้ไก่ขี้เป็ดเอยียงกระพากันไปเอาไปเกเอาแล้วก็เอามาไว้ใส่สวน มันก็นจะเป็นระดูระดูการไปเนาะสำหรับการเหตุสวนรผู้ใดมีประสบการณ์เนวใดก็มาแชร์ให้เราฟังนํากันในเดอ้อวันนี้นะมาเอาไปไม้บ่พอไใดทุกคนเห็นกองฟืนทั้งหน้าน้อยยเ,เห็นบ่เนาะพากันเก็บเอาอันฟืนไปด่งเพราะว่าสและพอดีว่าซ่วงนี้ทานมันแพงเนาะเออเอียงประหยัดไดกับประหยัดสวยสกันไปอียงพอเก็บใดก็เก็บไปด่งไฟทุกคน ประหยัดยสวยๆกันแล้วเมื่อกี้เนอทีลาหันหันกะลงหนะกะลงกะสิเพทุกคนเ้ยฟอย,ยอยอเพบ่แล้วเนหนกะลงกะสิมาเพอีกใครแต่ว่าหันเข้าได้ใบไม้ดีฮามากวดมังนงากลางมันธนากะไลยหลายเวลาออกเข้าเป่ามันก็จะยากเน่เพราะว่างามไม้หลายกลางมันธนาหลายใบไม้ที่พกเขามาเอามือน,น,นอเนะก็จะเอาไปไว้มักรเซฟุนคิงวาไว้ใส่สวน พอดีเมลาเนาะสั่งเบี้ยมะพร้าวมาใหม่อยู่ร้อยป่ายเบี้ยร้อยสิบเบี้ยแล้วเขาก็ต้องได้เกี่ยมฟุนเพื่อที่จะเอาไปไว้ปลูกมะพร้าวเอาไปไว้ใสเนาะเวลาเขาปลูกมันก็จึงโมได้ยากไปซอกฟุน้นซอกไปไม้ใบสำสาเนี่ยนะเวลาเขาเอาไปหมักใส่ฟุ้นคิงวาเนาะเวลาเขาไปปลูกเอาไปใส่ต้นไม้นี่นะต้นไม้เขาก็งามงามได้ทุกคน ใบสำสาทีพวกเขามากวดเอาอยู่จุดนี้มือนี้ก็ได้ประมาณอยู่ซ้าใบกระเป๋าในแหละลากับบดเชือขักเนาะมันมีเป่าน้อยเป่าใหญ่เน่หลังจากกวดแล้วหมดแล้เวเนาะกระพาะกันยกออกมาจากกำแพงเบิ่งความทุลักทุเลเนาะเข้าไปกวดเอาอยู่ในกำแพงแล้วเวลาจะกลับเนาะก็ได้พากันโยนออกมาผูละเป่าส่งเป่าออกมาแบบนี้แล้วก็เอาหลดมาใส่เอา หลังจากขนเคลื่อนลดแล้วเนอะก็ไปอีกจุดที่สองก่อนสีเหตุเวียกัะต้องเติมพลังก่อนคิวฮิเมกินข้าวปลาแซลมอนเรียวเรียวมึงเป็นไงมึงป่านแล้ววะเนี่ยมหามาห้องบ่อสิบสองห้องประมาณมามากันแล้ไม่ชอบเขาใช่ไหมอายุมามันเห็นเราเลย บอกค้างเขาว่าซื้อลงกับอันเอยียงก่อนค้งเห้ยไปตลาดเขตเลกีฬาเดินกีฬา,ล,าลงมาซื้อนี่เลยเข้าไปกวดแล้วอยู่หันเนาะต้องทา,งางมันเนอืยพูดแล้วลังเอืงอ่ะ หลังจากกินข้าวแล้วกับพากกันเหต่ตเลยโบมีพักเลยจุดนี้ก็คือเป็นลุบเป็นโนนคือกันเฮาก็ไดไปกวดไปตุ้มเอาอยวนมันเป็นขมเนาะบอกเลยว่าอยู่วนนี้นะถ้าบิดล่าคิดว่าซีโวได้หลายเป่าเบิง้งคือน้อยน่อยแต่กวดไปกวนมาได้ตั้งว่าเจ็ดเป่าใหญ่เลยเนาะลาปรคิดว่ามันจะได้หลายปาน,นี้นะเบิ้งขัว่าน,น,น้อยบาดมากวดป้าได้หลายแทว่าหลังจากนั้นกระพากกันขนขึ้นสะดุดเบิ้งพวกลาได้ฟื้นไปดามบะกลา กว่าจะแล้วบ่แสเนื้อง,งา่ายเนาะทุกคนจนแบบเมื่อเมื่อเลยมื่อนี้หอท่าม,มงแรงเนะเาะแต่เ้าเก้าโมงสิบโมงทุกคนพนะน่ะกว่วจะได้ทุดเนึงให้ส,วน,หสวนี่แบบพอธรรมดาเนาะอันนี้ก็คือผลงานไปกวดใบไม้เมื่อน,นี้เนาะทุกคนไปอยู่สามคนมีลาดมีเม่แ,มแล้วก็มีแม่ดอกเนาะก็คือได้ซ้อนี้ทุกคนบอกเปล่าทางหลังอันนี้เลยเต็มตัวทุนใหญ่เนาะและอันนี้ก็แม่น อาหารป่าที่ว่า,าหารกระเห็ดมือนั้นเนอะมันยังบบเห้งซากไว้ทุกคนรับคลิปนี้ไปแล้วขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ